สวัสดีครับ เจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าลืมทำปกลืมทำปกคลิปนะครับ ลืมอัดคลิปด้วยนะครับ วันนี้มาอัดสดๆหลัง <laughs> เลิกงานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะไลฟ์ช้านิดนึงแล้วก็ลงคลิปช้านิดนึงนะครับ วันนี้ก็ประมาณเกือบสองทุ่มแล้ว เพิ่งจะมาอัดคลิปนะครับ เพราะว่าลืม โอเค วันนี้ของที่จะเข้ามานะครับนะ ก็จะเป็นกล่องโทเค็นใหม่นะครับ เป็นกล่องโทเค็นที่มีชุดใหม่ทั้งสองชุดนะครับ แล้วก็ชุดเก่าอีกนะ เดี๋ยว กล่องเนี่ยจะเปิดขายตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับ เที่ยงคืนวันนี้แหละนะ อีกประมาณไม่กี่ชั่วโมง ไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคมก็เป็นระยะเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด วันด้วยกันนะครับ สิบเอ็ด วันด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าชุดจะมีชุดอะไรกันบ้างนะครับ ชุดแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นชุดนี้แหละนะ ชุดวิญญาณสีม่วง ตัวนี้ก็ เอ่อ มานานละ มาโอ้โห ตั้งแต่สมัยนู้นเลย สมัยการแข่งปี สองพัน เท่าไหร่วะจำไม่ได้ละนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย โทเค็นในการแลกนะครับ หนึ่งร้อย โทเค็นนะจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็หน้ากากนะไปดูหมุนให้ดู หมุนให้ดู เปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนให้ดูกัน ชิปเปลี่ยนให้ดูกัน ชิปอ่ะโอเค part แรกก็จะเป็น part hood นะครับพร้อมกับทรงผมสีม่วงข้างในนี่ part ที่สองตัวนี้จะเป็นกางเกงละกันเนาะ กางเกงแบบเว้า แทบจะเปิดตูดอยู่แล้วเนี่ยนะมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์ไม่เยอะ ใครอยากเป็น สายเซ็กซี่ก็จัดไปความจริงใส่กับ พวกเกาะอกมันก็ได้อยู่นะ ขี้เกียจหาเอาเป็นว่าไปหาเองเถอะเนาะ ต่อมาส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะมี หน้ากากนะครับ เอ่อเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วกัน มันทับกันหน้ากาก โอเคมีรองเท้าก่อน รองเท้าจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เป็นเอฟเฟกต์แสงสีม่วง นิดๆ ไม่เวอร์ ไม่เวอร์ หน้ากากนะครับ หน้ากาก ตัวนี้ หน้ากากก็มีเอฟเฟกต์ แล้วก็ สุดท้ายจะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อขอปิดหน้ากากกับหมวก และกางเกง จะเห็นชัดๆนี่ เสื้อจะเป็นแบบคล้ายๆนินจา นินจายุคโลกอนาคตประมาณนั้น อันนี้คือของตัวที่หนึ่งที่มา ตัวที่สองที่มานะครับ ก็จะเป็นตัว Shadow Red หรือตัวนี้นะครับ ชุดอ่าชื่อว่าวิญญาณสีชาตินะครับ สีชาติก็คือสีแบบสีแดงประมาณนั้นนะครับ นี่ชอช้างสะอาดอเด็กชออาดอชาติ ชุดตัวนี้ ชิบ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 นะ ให้ดูแบบทีละชิ้นกันบ้างนะ หน้ากากเท่นะครับ อะไรกันดี อืม อ่ะตัวนี้ให้ดูสีมันใกล้กันเกินไป นี่ก็ได้โอเคพาแรกเป็นทรงผมนะครับทรงผมมัดจุกนะเอาจริงดูไปดูมาเหมือนเหมือนฤาษี ใครที่ <laughs> อยากได้ทรงนี้นะเอาไปทำเป็นฤาษีก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่านี่เอาจริงเหมือนจริง อ่าแป๊บ อยู่ไหนวะ อ่าเห็นไหม ส่วนที่สองเป็นส่วนเสื้อนะครับตัวนี้ก็ เป็นนินจายุคโลกอนาคตเหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นสีแดงดำนะครับกางเกงเดี๋ยวให้ดูส่วนรองเท้าก็มีเอฟเฟกต์สีแดงนะครับใครชอบรองเท้าที่เอฟเฟกต์ไม่เยอะก็ นี่แหละชุดนี้แหละ ส่วนที่เหลือสองส่วนนะก็จะมีส่วนที่เป็นกางเกงนะกางเกงตัวนี้เปลี่ยนรองเท้ากัน กางเกงตัวนี้ เกงธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้เวอร์วังอะไรส่วนหน้ากากเท่นะครับเป็นหน้ากากกะโหลกกะโหลกแดงดำ นี่ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยโทเค็นเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสองชุดใหม่นะฮะสองชุดใหม่ที่เข้ามาก็จะมีชุด อยู่ที่ใครล่ะ ชอบลืมทุกทีว่าใส่ไว้ที่ใคร แอบปิดไปเปิดดูก่อน อาจจะแล้ว อยู่ที่นี่เลยชานินะครับ ชานินะอันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับในกล่องใหม่นี้ตัวนี้ก็จะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะครับ เออเอาอีเวนต์นี้ออกไปก่อน เออเอาอีหน้าหน้านี้ออกไปหน่อย ฉันจะใส่ก็ใส่ให้มันเป็นไฟไฟหน่อยดิ ไม่มีไฟสายฟ้าไปเออ ให้ดู ตัวนี้จะเหมือนแบบว่าเป็นนักรบเป็นแบบเขาเรียกว่าพวกแบบ ถ้าเป็นอาชีพในเกม ต่อสู้ก็จะเป็นพวกที่ใช้หมัดมวยอะไรประมาณนี้ อาชูราอาชูราประมาณนี้ มีพลังแห่งสิงโตทองคำ นะครับ ให้ดูเทียชิ้นกันบ้างดีกว่านะครับ พี่ชอบกางเกงกับทรงผมนะครับสำหรับชุดนี้เท่ดีตัวเสื้อนี่ข้างในก็เป็นอ่าเสื้อ crop top นะเปิดเอว เสื้อเอวลอย แล้วก็มี เป็นเขาเรียกว่าไงนะ หัวมังกรไม่ใช่มังกร หัวสิงโตเออหัวสิงโตอยู่ที่ไหล่ด้านซ้ายข้างหลังมีเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับสำหรับตัวเสื้อนี้ นี่เอฟเฟกต์ไม่เยอะ รองเท้าก็เป็นรองเท้าธรรมดานะครับสีดำทองไม่ได้ เวอร์วังอะไรเท่าไหร่นะส่วนอีกสองส่วนนะที่บอกว่าชอบก็คือส่วน นี้แหละ ส่วนเสื้อแล้วก็ กางเกงเอ้ยไม่ใช่เสื้อกางเกงทรงผมแล้วก็กางเกง ให้ดูให้ดู ทรงผมเท่มาก <laughs> เป็นทรงผมที่มีเอฟเฟกต์หัวไฟด้วยใครหัวร้อนนะครับเอาหัวนี้ไปใส่ จะได้รู้ว่าเราหัวร้อนนะไฟลุกตลอดเวลานะส่วนกางเกงก็เท่นะกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงที่มีเอฟเฟกต์ไฟลุกนะ เท่จะตายไปใส่กับเสื้อ เสื้อพวกเสื้อแรงอ่ะไอเสื้อแรงที่เราชอบใส่เสื้อแรงไฟอ่ะแรงอะไรต่ำๆเออแรงอะไรวะ จำไม่ได้ละ แรงเก่าๆอ่ะ เออ หรือไปใส่กับเสื้อ Phoenix Force ก็ได้เสื้อนี่ก็ได้ Phoenix Force อยู่ไหน Hello Phoenix Force Phoenix Force Phoenix Force ความจริงพวกนี้ก็ได้ เสื้อแรงอ่ะได้เสื้อแรงที่เป็นเสื้อแรงลายไฟอ่ะพี่จำไม่ได้แรงไหนนะครับก็ ไปใส่ได้ เท่ๆนะครับข้างหลังผ้าคลุมก็มีไฟติดเหมือนกัน หนึ่งร้อยโทเค็นเช่นเดียวกันนะสำหรับชุดนี้ ส่วนชุดผู้ชายนะครับ ชุดผู้ชายใส่ไว้ที่ไข่แล้วล่ะ โจต้าอ่าถูกต้อง
Parkour is the name of
ชุดผู้ชายจะมีมากกว่าชิ้นหนึ่งถ้าจำไม่ผิดจะมีห้าชิ้นนะครับก็เสื้อเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็การแต่งหน้าด้วยนะหน้าดำคล้ำเครียดไม่ได้นอนละสิโจต้านะเอาแต่เล่นเกม แนวเดียวกันนะครับเป็นเหมือนแบบ อชูรา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปลี่ยนทรงผมไม่เอาทรงผมนี้มันเห็นหน้าไม่ชัด โอเคแล้วก็เปลี่ยนกางเกงอ่ะได้ละ มาดู part แรกกันนะครับ part แรกเป็นการแต่งหน้านะการแต่งหน้าก็เอ่อแนวอะไรก็ไม่รู้อะนะ แนวคนไม่ได้นอนมั้ง ข้ามไป ส่วนตัวเสื้อนะครับเสื้อก็จะเอ้า โอเคเสื้อตัวนี้ นี่ ก็จะเป็น นักรบนะครับใช้หมัดนี่ตัวนี้มีแบบเอฟเฟกต์ที่แขนสองข้าง ส่วนรองเท้าธรรมดาเหมือนกันนะไม่ค่อยชอบรองเท้าเซตนี้เท่าไหร่ แต่ส่วนที่ชอบสองส่วนก็คือ อันนี้ก็เข้าอยู่ ตัวทรงผมนะครับใครอยากหัวร้อนนะยิ่งกว่าซูเปอร์ไซย่าอีกอันนี้นะ ก็จับไปหัวนี้มันใหญ่อลังการมากเลยนะแล้วก็กางเกงกางเกงสวยบอกแล้วนะครับกางเกงตัวนี้นี่ดูดิ มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยเท่ๆไป หนึ่งร้อยโทเค็นเท่ากันนะถ้าใครอยากได้ชุดนี้ก็จัดไป
Santa Monica.
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับโทษทีลงคลิปช้าลืมอัดคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย